น้องรองเอากับบักจอมโหดเอ้ยจอมโหดมันสิเอามาไม่แม่จอมโหดเขาย่านบ่จอมโหดเขาไม่ได้ย่านมันได้จอมโหดน่ะ ตีมวยตีเพราะไอ้แบบ ตีตีซะมันก็ได้เส้นแม่จอมโหดไอ้พองมึงดูกูกาดมวยจอมโหดดินี่เตะกันยกละสามทีไฟเมื่อกี้ดิ กาดคูแต่ พูดจริงนะถ้าวันนั้นน้องคนนั้นนะชื่อต่อยมันชื่ออะไรนะ อะไรนะ
ไอ้นั่นขาย
ชูซับชูซับ ชูซับไม่เดินขยมเนี่ยชูซับจุ้งจีจุ้งจีจุ้งจีจะเข้าไม่เข้าจะเข้าไม่เข้าเดินตลบตลบก็แพ้ดี แต่ราคาจ้องจะเอาแต่น้ำเงินคุณรู้ไหมครับราคาจะมาแต่น้ำเงินหมดสี่หมดห้ายกเหลืออยู่ห้ารองสี่รองมันต้องไปไกลแล้วจอมโหดถึงไม่ได้อะไรแต่ได้ลูกเมาลูกอาการยกสามยกสี่มาก็ทำอะไรไม่ได้จอมโหดก็เตะซ้ายปึ๊บพับคาจอมโหดก็ขู่ขู่ไว้ปึ๊บปึ๊บชูซับก็เข้าไม่เข้าจะเข้าไม่เข้าตึ้งตีตึ้งตีตึ้งตีราคาไหลลองเดี๋ยวตึ้งตีตึ้งตีตึ้งตี มันก็เป็นแบบนี้ ราคาไหนจะเอาแต่ชูซับ ผมบอกเนี่ยผมต่อยจอมโหดผมอัดเอาให้
แต่ไอ้เจ้าต่อยต่อยพี่แกต่อยเก๋า
จอมโหดมากนะจอมโหด
แกต่อยฉลาดไม่เหมือนบางคนแม่งต่อยโง่
อืม กูตบปากมึงนะสวัสดีชลิดด้วยเพื่อนผมนะครับ อยู่บ้านไม่น้อยชัดเจนครับครับผมแกงเฮ็ดโอ้มัน บกขมผมลงใส่น้ำตาลครับ ไปดูในช่อง YouTube ผมด้วยวันฉลองพูดถึงหนึ่งเทพหน่อยครับ ในยุคนั้นหน่อย <coughs> หนึ่งเทพก็ถือว่าเบอร์หนึ่งนะครับนะ <coughs> วันฉลองถามจริงสี่ทำ <laughs> อยู่เฉยเดี๋ยวสั่งปลาไปพี่ นะครับในยุคตอนนั้นนะครับผมก็เคยต่อยกับหนึ่งเทพก็ก็สามทีนะครับสมัยนั้นเขาก็ชนะหมดนะไม่ว่าจะเป็นอัดกับพี่พนมรุ้งเล็กสมัยนั้นเขาก็ฮอตจริงๆนะครับผม เมื่อสภาพและเจ้า เจ้าต้องยินดีกับจอมหมดก็ยินดีก็ยินดีแม่งบักยังนี่บักกัน อติศักดิ์นี่ยังนี่แม่อติผมชื่ออะไรนะนี่ไหม อืม
ไหนคนไหน
นี่นี่
อดีศักดิ์ไง
อืมอติศักดิ์นะ
มันด่าพี่อะไร
มันก็ว่ามันนะเมื่อผมมีแต่ยินดีก็ยินดีกับจอมโหดผมยิ่งอยากให้ชนะเพราะว่ามวยก็แก่ก็เก่ามันจะได้ชนะเมื่อสภาพเมื่อสภาพมึงสิบอกหาที่แตกอย่างบักค่านี่ก็ได้ เมื่อเมื่อกูก็ยุ่งสินี่ละ เออปากคือละเมื่อสภาพเมื่อสภาพกูตบเข้าปากมึงถึงบาทกูละขั้นเฉียวเว้ย เมื่อสภาพมึงตีมกูวะเดี๋ยวนี้ ห่วย เอฟ ซี จากรัสเซียขอบคุณครับ เอฟ ซี จากคำม่วงกาฬสินธุ์ขอบคุณครับเออ เมื่อสภาพเมื่อสภาพไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบกูก็ดีใจกับจอมโหด เอ้ยบักอิจิสักเอ้ยบักภาคมึงเอ้ยมึงสิมาเบาอย่างแต่เมื่อเมื่อกูยุงกู อืม เออ มีคนเคยถูกน็อกมาแล้วเด้อหยอกครับเด้อครับได้ครับก็หยอกกันได้พูดกันได้ อย่าว่าหมดสภาพหมดสภาพเบิดสภาพหมดสภาพกูยุงกูสีได้มึงบอกยังไงที่แตกกูของมึงวะ ไอ้หมดสภาพแล้วมันเฉลิงหมดก็สั่งกูยังกูได้ขอเขามึงกินอยู่บ่ปกติสักปกติสักกูขอเขามึงกินมั้งเออกูขอเงินมึงกินข้าวรับประทานข้าวแดกมึงกูตบพอปากมึงอยู่ หมดสภาพมึงหมดสภาพมึงตีกูวะล่ะ นำมึงเดี๋ยว เออ หมาเนี่ย เออกูเลยศูนย์ได้ระบาด กับพวกอีกพวกหนึ่งนะเมื่อไหร่จะเชิกเราเล่นกันข้ามอย่างมีเงินเดือนตุ้ย อย่างกับแม่มึงจะเล่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้มึงจะเล่นเป็นแสนล้านพันล้านหรอบ่ อืมโดนแล้วมึงเอามันจะศูนย์อีหลีครับผมเออ เฮ้ยกูละขั้นเขียวไอ้มดสภาพกูมดสภาพกูยินดีมวยยิ่งสถานฟ้าได้ฉีดสองแสนกูอยู่เฉยๆกูจามซื้อกูได้เงินนะกูกูกูเป็นคนขายปลาร้า เป็นร้อยสิบแปดได้บ่คือเก่าบ่ได้หรอกครับอ้วนมากครับตอนนี้มีแต่ร้อยสามสิบขึ้นครับผม เออ ผมอยู่แบบนี้แหละครับนะถึงผมจะ เอฟ ซี จาก สระบุรีขอบคุณครับรอเชียร์อยู่ด้วยครับไอ้หลวงมีรายการยังครับยังครับผมอ้วนอยู่ครับเมืองไทยต่อยวันไหนครับยังครับผมยังไม่มีรายการครับกำลังทำร่างกายอยู่ ผมก็บ่สนใจหรอกครับผมผมขั้นเขียว หมดสภาพแล้วยินดีน้ำเขาเพียงจอมหมดกูมีแต่ยินดีมึงบ้าเปล่า ภาคมึงเอ้ยไปทางไหนละมึงก็ได้เบิ่งบ่บูเดี๋ยวนี้ แล้วบอกมากกูละศูนย์ฮึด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 ขึ้นรถกับพวกกันที่ว่างสิไหมครับพวกนี้แม่ พวกที่ไอ้เมื่อไหร่จะเตยเมื่อไหร่ดับดูเมียมันเถอะ เมื่อไหร่จะเตยเงินเดือนจะออกจะเล่นตั้งข้ามไอ้พวกไอ้สิบก็จะ บอกว่าคนละศูนย์ ผมเป็นนักข่าวครับเออก็ดีเป็นนักข่าว อืมเล่นหาร้อยแบนบ่ปันเล่นหาแสนหาล้านนี่แม่ อีเลียครับพวกนี้มันพวกนี้พยาธิไส้ติ่งแดกตับแดกไตมันเยอะหรือเปล่าไม่รู้ อ้าวก็ฝากหน่อยครับผมนะ ผมด่าคนบ่เป็นตัวหันผมขั้นเขียวผมโว้ลวดผม ไปปากเป็นสุดบอกแปดแสนครับขี่เขียวอันผู้รู้อยู่ นะครับนะก็ฝากหน่อยครับผมนี่ที่ปักหมุดไว้เลยนะครับนะ ออโต้จุดอาวันนะครับนะ ถ่ายวิดีโอหน่อยเอาไปลงในกลุ่มหน่อย นะครับนะใจเย็นครับผมนะครับอ่ะก็ขอบคุณนะครับเกือบสามร้อยคนนะครับนะ ก็ขอบคุณด้วย ผู้สนับสนุนเลยที่ปักหมุดนี่แหละครับผมออโต้จุดอาวันนะครับผมการเงินสะดวกเงินคล่องมากออโต้จุดอาวันนี่แหละครับผมก็นี่เลยที่ปักหมุดไว้ด้วยแล้วก็ตรงป้ายเลย ครับมันโซฟามันเย่ครับผมจะซ้ำเติมกันจะโบ้ให้กันกับพ่อล่ะครับผมเข้ามาดูกันพูดคุยกันพอได้คำไขกันได้หยอกย้อกันได้ครับแต่ไปหยอกไปแต่สั่ง วันฉลองเคยต่อยกับจิงซางไหมครับกี่ไฟครับเคยชกครั้งเดียวครับพี่จิงซางสมัยนั้นแกก็อายุยี่สิบเจ็ดปีผมก็อายุประมาณยี่สิบสามสมัยนั้นผมก็ชนะแกนะครับก็เตะก้านคอแกได้นอกยกยกสาม นะครับก็เคยชกหมดไม่ว่าเป็นรัฐเขตนะครับรัฐเขตทีเด็ดเก้าสมัยนั้นก็ไม่มีตัวสู้เขาไอ้ร้องสี่ทำตะเข็มบริสิทธิ์ครับ นะครับแล้วก็ไม่ว่าเป็นหนึ่งเทพชกกันสามเที่ยวไม่ว่าเป็นโชคปีชาอัดกันหกเที่ยวไม่ว่าเป็นวีรชัยนะครับชกกันประมาณห้าที่ สี่ที่ครับผมแพ้เขาสามชนะหนึ่งสามไฟผมเสียเดิมพันหมดครั้งครั้งละห้าแสนครั้งละล้านครั้งละสองแสนนะครับแล้วก็ชนะเขาครั้งหนึ่ง สวัสดีครับคุณโอ๊ตนะครับเพื่อนผมนะที่อยู่โคราชนะครับตอนนี้ก็ร่ำรวยนะครับ นะครับเพื่อนถามยืมเงินสองหมื่นเงียบจิ๊บเลยนะครับนะนะครับสาวโอ๊ตก็เพื่อนกันนะครับที่อยู่โคราชนะครับนะตอนนี้ก็น่าจะลูกสอง ผัวหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> หยอกหยอกหยอกเพื่อนนะครับผม นะครับก็เคยชกหลายคนนะไม่ว่าจะเป็น หนึ่งเทพก็สามเที่ยวครับแล้วก็มงคลชัยนะครับหกเที่ยวนะครับ แต่จอมโหดจะชกมากที่สุดจอมโหดก็ชกกันประมาณ สิบสองทีนะครับ จอมโหดสิบสองทีชกมากที่สุดตั้งแต่ผมชกมวยมาเลยนะครับจอมโหดชกกันสิบเอ็ดทีสิบสองที นะครับจอมโหดนะครับแล้วก็หลายๆคนที่ชกกันไม่ว่าจะเป็นมงคลชัยก็หกเที่ยวนะครับผมชนะสามแพ้สาม นะครับที่เคยชกกันบ่อยมาก แล้วก็อีกคนนึงครับผมแล้วก็อีกคนนึงหยกเพชรนะครับ ลูกน้องไผ่นะครับหยกเพชรนี่ก็ ไม่เอาไม่พูด
เดี๋ยว ส่งมา
หยกเพชรชกกันสามเที่ยวนะครับนะส่งให้พี่หน่อยส่งพี่เองส่งไป
พูดไปแล้วพูดไปแล้ว
อ่ะส่งไปหน่อย ว่าจะเบิกสักหมื่นหน่อยวันนี้
โอ้ เดี๋ยวด้วย
<laughs> ชลิตครับนะหลองพงศิริแปรงฟันยังครับยังครับยังครับชลิตเพื่อนผมนะครับ <laughs> ก็หยอกย้อยกันนะครับผมผมลองพูดดิพงเราบอกว่าให้ทีเด็ดดิ โอ้โหเหี้ยตดเลย
แกจะหยอกหยอกเล่นหยอกน้องแบบนี้ครับ
เหม็นที่
ธรรมดาครับผม
วันนั้นเจอจ่าๆเลยนะครับผมวันนั้นเจอจ่าที่ช่องเจ็ดสีนะครับนะ
ไอ้นี่ขำขำ
ตึ๊บเลยวันนั้นนะครับเจอที่ช่องเจ็ด
พูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยพี่
ไม่กูสาบานที่ไอ้พงจนกูบอกว่าไอ้พงไอ้เหี้ยมึงตดยังไง ไอ้เหี้ยติดนี่แหละ
ก็มันตดไง
มึงไม่ได้ตดกินพัง
มันตดบ้าเลย พี่พูดไปเรื่อย
เหม็นจริงๆกูสาบานเลยมันตึ๊บเลยไอ้สัตว์
อย่าเผากันเองนี่พี่
กระตุกกูเลยมันกูเกือบสัตว์เอา สถานฟ้ามีเมียอย่างกลัวเมียทิ้งหรือเปล่าครับใช่ครับผมสั่งปลาร้ามาชิมหน่อยส่งปลาร้ามาชิมหน่อยได้ครับโอ๊ตครับบอกที่อยู่มานะซุปเปอร์เล็กเคยเคยป่ะครับเคยชกกันไหมซุปเปอร์เล็กเคยเจอกันครั้งหนึ่งครับ น่าจะปีห้าห้าหรือปีห้าหกนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะครับ สมัยนั้นตอนนั้นอยู่ศิษย์สอน้องครับนะครับซุปเปอร์เล็กก็เพิ่งได้นักชกยอดเยี่ยมของลุมพินีไปนะครับ ผมก็ชนะซุปเปอร์เล็กครั้งหนึ่งครับเขาก็ทำน้ำหนักไม่ได้ด้วยครับเขาทำร้อยสิบห้าปอนด์ ผมผมร้อยสิบห้าเขาร้อยสิบเจ็ดนะครับผมก็พลิกชนะเปิดเขาไปเปิดยูทูบดูได้นะครับก็พลิกชนะเขา นะครับซุปเปอร์เล็กทุกวันนี้ก็เป็นยอดมวยมือเงินแสนแล้วครับนะ เคยชกกับ วังจันทร์เล็กไหมครับเคยครับสองทีผัดแพ้ชนะหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ เพื่อนเราน่ารักตลอดขอบคุณโอ๊ตครับนะครับคุณโอ๊ตก็น่ารักนะครับที่อยู่โคราชก็น่ารักดีนะครับเคยเจอกันแม่ก็อัธยาศัยดีน่ารักดีแม่สบายดีไหมฝากบอกคิดถึงแม่ด้วยนะโอ๊ตนะ ก็โอนมาสักสองหมื่นก่อนนะก็รักโอ๊ตมากเหมือนเดิมมันแหละ เพื่อนที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับนะ วันฉลองได้ฉีดเยอะอัดฉีดเยอะสูงสุดเท่าไหร่ครับผมเคยได้ฉีดสูงสุดนะครับตอนต่อยกับโชคปีชานะครับ นะแฟนมวยให้สองแสนกว่าแล้วก็เสกชนุให้อีกแสนกว่าบาทนะครับสมัยนั้นนะแล้วก็ได้น็อกช่องได้น็อกยกห้าอีกห้าหมื่นเตะก้านคออีกห้าหมื่นนะครับ ได้ดูเดือดอีกนะครับผมได้ยอดเยี่ยมอีกวันนั้นนะครับแล้วก็ได้ที่ทำเขาแตกแล้วก็ฟันเขาแตกอีกนะครับโอ้วันนั้นได้ได้หลายแสนนะครับแต่สมัยก่อนใช้เงินไม่เป็นนะครับผมใช้เงินไม่เป็นผมชกมวยมาได้ ผมก็ให้แต่อีพยาบาลหมด ผมใช้เงินไม่เป็นสมัยนั้นครับ บักญี่ปุ่นมึงอย่าบอกถึงบักญี่ปุ่นเลยผมแพ้เขาอยู่ครับจะพูดว่าผมได้ไหม สวัสดีครับผมโอ้ยวัชรพลมาแล้วมางานแต่งผมไหมครับพี่หลอง
เอ้ยไอพี่พี่ได้ฟองแล้วไอได้ฟองแล้วเดี๋ยวโอนไป
แม่สบายดีว่างๆมาเที่ยวได้ครับ
วันนี้พี่แจ็คพี่แจ็คพี่
นะครับสวัสดีพี่แจ็คด้วยนะครับผม
ครับผมพี่แจ็ค
เอฟ ซี พงศิริครับผมพี่แจ็คครับนี่นี่เอาเงินกับพี่แจ็คสี่ฟุตเราละหมื่นเย้
โอเค
ยืมยืมเงินกับพี่แจ็คเดี๋ยวพี่แจ็คให้จริงวันนี้คนละหมื่นยืมแต่ต้องใช้แกนะมึงใช้วันไหนอ่ามึงต่อยสี่สิบเก้ามึงจ่ายยี่สิบ
ใช้ดิ
ส่วนกูก็จ่ายแกสิบห้าเย้ดูมวย ชีวิตพี่เหมือนผมเลยนะครับเอ่อที่ส่งเขาเรียนจะจบนะครับผมนี่ครับผม วัชรพลก็จะแต่งงานนะวันที่สิบห้าเหรอ
สิบสี่
สิบสี่นี้นะครับก็ที่โคราชคนไหนอยากไปกิน เนื้อวัวตับอะไรก็ไปกินนะครับนะก็เลี้ยงดีครับงานใหญ่นะครับแต่งกับลูกสาว ลูกสาว เป็นแบบว่าเป็นเจ้าของโรงสีนะครับร่ำรวยแล้วตกถังถังข้าวสารนะครับนะ บอกเสียงกันหน่อย ครับ ก็ อันนี้เลยนะครับผมรับทราบครับเห็นไหมเห็นไหมเจ๊ให้ เจ๊ให้
คุณห้าพัน
คนละหมื่นกูวัดหมื่นหนึ่งวัดมวย นะสิบห้าคืนนะกูสิ
แต่แกจะ
จะให้แล้วโธ่จะให้แล้ว แต่งสิบแต่งสิบสามครับแต่งสิบสามครับโอเคโอเคโอเควัชรพลสิบสามเดี๋ยวถ้าพี่ไม่ได้ไปเดี๋ยวพี่ฝากซองไปละโคราชเนาะ
จะไปแมนยูอีกอ่ะ อ๋อสิบสาม เออโอเค
เพราะว่างานบวชกูก็ไปงานบวชมึงขึ้นขึ้นบ้านใหม่กูก็ไปนะครับ นะครับ สมัยก่อนนะผม ผมต่อยมวยผมใช้เงินไม่เป็นผมเอาเงินให้อีพยาบาลหมด สามสี่แสนเสียชนุให้หน้าเวทีเลย ผมก็เอาเงินให้มันหมดให้มันหมด ผมเล่นการพนันก็ไม่เป็นแต่ก่อน ผมชกมวยกับใครได้ผมก็เอาให้มันทีละสามหมื่นสี่หมื่นไม่มีนะมีแต่สามแสนสองแสน ผมเอาเงินให้มันหมดเลยอีพยาบาล สวัสดีอาจารย์ไทยแลนด์ครับอาจารย์ไทยแลนด์มานะครับผมนะ
นะครับ
แปดแสนไปใส่แปดแสนอยู่คนละห้องครับยังมือเวียนมานอนครับยังมือขึ้นมานอนครับ
เข้าเวรเข้าเวร
เข้าเวรตอนกลางคืนก็กลัวรถหายขับรถล่อนไปล่อนมาครับผม มีคนอยากเจอพี่หลองเยอะมาก เอฟ ซี ที่บ้านเยอะ ก็อยากไปอยู่มึงอย่ามาหลอกกูไป หลอกกูไปส่งมึงหลายรอบแล้วไอ้วัชรพลไอ้ท็อปนะครับนะตอนนี้ก็ ยังไม่เลิกมวยหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับนะแต่ก็ได้ข่าวว่าจะแต่งงานนะครับก็ดีใจกับน้องนะครับก็ได้เจอความรักที่แท้จริงนะครับนะ พงศิริมาด้วยเขาบอกพงศิริมันต่อยสิบเก้านี้
เก้าพี่ไปไม่ได้
ก็เดี๋ยวฝากซองไปซองเดี๋ยวก็เดี๋ยวเจ็บให้เดี๋ยวเจ็บให้เดี๋ยวเอาไปหมุนก่อน
หมุนก่อนหมุนก่อน
หมุนก่อน
ไฟบอลคืนนี้
<laughs> มีรายการยังครับยังครับก็ฝากหน่อยปลาสับสั่งได้นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับตรงป้ายนี้เลยครับออโต้จุดอาร์วันนะครับแล้วก็นี่ครับผม ยังไม่เลิกมวยครับน่ะยังไม่เลิกมวยนะครับวัชรพลนะครับ แล้วก็ที่ผมปักหมุดไว้เลยก็อันเดียวกันนะครับผมออโต้
เลยยัง แต่งงานน่าจะมามั้ง
ออโต้จุดอาร์วันนะครับนะ น่าจะแต่งงานเสร็จแล้วก็น่าจะมานะครับนะวัชรพล
ออโต้จุดอาวันครับ
นะครับนะก็น่าจะมานะครับหลังจากที่แต่งงานเสร็จนะครับ เพชรศิลากับกุมารดอยไผ่ดีครับมือนี้ครับผมชอบเพชรศิลานะครับตัวใหญ่มากตอนนี้เลทไหลไปถึงสามสองแล้วตอนแรกห้าสี่นะครับใหญ่มากรู้จักยอด พิชิต สิทธิ์ครูรัตน์ไหมครับจำไม่ได้ครับถ้าเจอหน้าอาจจะจำได้เพราะว่าช่วงหลังผมก็หลงหลงลืมลืมเบอร์หมดแล้วนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งครับผมที่ต่อยกับ <coughs> ปฏิหารนะครับนะคนนี้ก็มวยหมัดนับหมัดนอกดีนะครับผมหาเงินสักสิบสักสองปีพี่นะครับก็โอเคนะครับวัชรพลว่าจะหา หาเงินอีกสักสองปีนะครับนะจะกลับมาชกอีกสองปี มาวันแรกก็เป๋แล้วนะครับนะ <laughs> นะครับ พงศิริต่อยรายการอะไรครับพงศิริเขาถามมา
ต่อยกับฝรั่งครับ
ต่อยกับคนเดิมที่แพ้ครับผมนะแต่วันนั้นก็ไม่น่าแพ้เนาะก็เลยแก้มือใหม่นะครับหน้าที่ ที่ที่หัวหินนะครับมวยบ้านนอกครับเนี่ย
ต่อยทำร่างกายครับโอเคครับ
แต่แต่ผมแต่ผมบอกคำเดียวว่ารายการที่หัวหินนี่ออกทีวีด้วยแล้วก็จ่ายค่าตัวแพงมาก นะครับเนาะ
ใช่
ห้าหกหมื่นนะครับรายการนี้ดีมากนะครับ ใส่ซองคนละห้าพันนะครับพี่พงพี่ร้องนะครับโอ้โหมัน
ได้จัดไปอย่างสบายบาย
มัน มันกะเอาตายนะแม่งเอามันเอาซองนะครับผม มันเอาซองมาทิ้งไว้ที่ค่ายมวยร้อยกว่าซองนะครับนะมึงจะเอาไปแจกใครวะไอ้ไอ้ท็อปฮะ กูกูก็ไม่เข้าใจมึงว่ะนะครับ มันก็ใครไปก็ฝากเบียร์ฝากเหล้ามาหน่อยเว้ย งานแต่งกูก็ไปงานแต่งรอบแรกงานบวชกูก็ไปขึ้นบ้านใหม่กูก็ไป ไปส่งมึงอีกเจ็ดแปดรอบในวัชรพลเนี่ยนะ เบาเลี้ยงพยาบาลแน่ แต่ก่อนครับผมชกมวยอยู่สิทธิ์ซอน้อง ผมชกเสร็จผมไม่ค่อยแพ้ด้วยแต่ก่อนผมชนะตลอด ปีหนึ่งผมชกสิบเอ็ดทีสิบสองที ผมจะแพ้ไม่เกินสองครั้งครับ และเสียชนุแต่ก่อนก็อาชีพผมไฟละห้าหมื่นไฟละแสนทองห้าบาท สอน้องให้อีกเสียชนุให้อีก ค่าตัวก็เจ็ดแปดหมื่นบางไฟก็แสน ผมก็ใช้เงินไม่เป็น ต่อยเสร็จมันก็ใส่เอากระเป๋าไปเอาเอาทีละสองสามแสนครับมันเอาไปหมดอีพยาบาล ขอเงินตีไก่ก็ให้ทีพันสองพันที่เหลือมันก็เอาหมด ถามว่าเงินเรากี่ล้านมึงจะถามมาพ่อหาแม่มึงเลยไอ้สัตว์ มึงเอาไปเก็บเองไอ้เหี้ยไอ้หน้าเหี้ยด่าผม ผมก็ไม่บอกว่าจะไม่ถามอีกว่าเงินกี่ล้านกี่แสนทองเท่าไหร่ เวลาต่อยเสร็จมันให้ผมจึกสองดอกผมก็ดีใจ มันให้ผมเสียบสองดอกสามดอกผมก็ดีใจสมัยก่อน เอาละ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 มุเจ้ายะ <laughs> สิบปีก็ยังไม่ลืมนะครับนะพยาบาลนะ เวลานั้นบอกว่ายังไงรู้ไหมครับ มันบอกว่ามึงไปฟ้องเอาที่ทนายพอมันไปแต่งงานผมจะเอาทองคืนห้าสิบบาทอย่างต่ำเงินผมอีกกี่ล้านมันเอาไปหมด ผมบอกว่าขอเงินคืนได้ไหมกับเงินวัวพ่อผมขายไปเกือบสี่สิบตัวมันเอาไปหมดนะ มันหลอกให้พ่อผมขายวัวให้ด้วย ผมบอกว่าขอคืนได้ไหมมันบอกให้ไปฟ้องเอาทนายแต่ก่อนผมไม่รู้จักทนายด้วย ผมรู้จักทนายเพราะ เพราะเพราะลุงพล ลุงพลบ้านกกอกครับ ดูข่าวเรื่องทนายบ่อยๆผมเลยรู้จักคำว่าทนายอีพยาบาลอีสวยมึง เอาละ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 มุเจ้าเด้ออ่ะก็ฝากหน่อยนะผมออโต้จุดอาวันนะครับที่ปักหมุดไว้เลยนะครับการเงินสะดวกเงินคล่องจริงนะครับนะ แล้วก็อะไรมึงวะ
อืมคน
นี่ครับนะนะครับนะแล้วก็ปลาร้าสับผมนะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับขายปลาร้า ดีกว่านะครับนะก็ขายได้นะครับจัดส่งทั่วประเทศนะก็คิดถึงโอ๊ตเหมือนเดิมนะก็น่ารักเพื่อนเพื่อนนะ
เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนจมูกหรือ
เล่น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 กูละเล่นกูละทะลึ่งกูละไอ้เหี้ย นะก็นี่โอ๊ตนะผู้หญิงน่ารักนะเนี่ย
เอาไหน
ลูกชายโตยังโอ๊ตนะ ลูกชายน่าจะโตแล้วมั้ง โอ๊ตยังยังคบกับแฟนคนเดิมมั้ยเนี่ย สวัสดีครับผมไอสถานฟ้าไปไกลๆได้ไม่ไรไอ้หลองไอ้หลองคนกลัวหากินน้ำข้นงู สวัสดีพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับนะที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับก็ปลาร้าสับสั่งได้นะครับจัดส่งทั่วประเทศได้ไปเรียน ที่ดูไบไหมครับโอ้ไปไกลพดครับไม่ได้เรียนหรอกครับผมเจ้าว่าไปเสียเสียงมันนี่ที่เสียงมันนี่มันบอกสิอีพยาบาลมันเล่นไอ้หลวงเสียเสียนเลยบอกครับผม เงินเจ็ดแปดปีคบกันกับมันมันเอาไปหมด อย่าเบาความเก่าความหลังคิดเห็นใจคุณคู่เนี้ยครับผมอาจารย์ครับกะเบาหยอกกันไปแล้วครับอาจารย์เด้ออาจารย์ไทยแลนด์สวัสดีกรด้วยนะครับผมค้างชื่อเฮียกรหน่อย <laughs> ก็ ข้างหาอะไรกูยิ่งกลัวอยู่ผีหลอกทุกวันนี้แสงมณีเป็นยังไงครับผมแสงมณีพี่เลี้ยงก็หลายคนอยู่ไม่ว่าจะเป็นฉมวกทองรถเหล็กนะครับผม คนเดิมเราไม่ใช่ คนไฮโซแบบเธอนะนะครับผมก็โอ๊ตก็ยังเป็นคนเดิมเนาะแฟนก็ยังคนเดิมแฟนก็น่ารักนะแฟนอ่ะ ปล่อยให้แฟนไปกินไปเที่ยวไปอะไรขับรถกลับอีก <laughs> สวัสดีน้องนักวิ่งด้วยนะครับจากภาคใต้ครับผมสวัสดีครับอืมพี่บัวไลครับผมพี่รองครับหยอกเย้ากันได้คุยคุยกันได้นะในกลุ่มนะครับในกลุ่มผมจะมีกลุ่มไลน์อยู่นะครับนะที่ผมลงเฟซไว้ก็เข้าไปไล่ดูนะครับก็สมัครเข้าไปเป็นเพื่อนกันในกลุ่มไลน์คุยกันแบบพี่น้องได้นะครับส่วนมากก็ไม่มีหนังโป๊นะครับผมรักษา มวยค่ายพีเค ทุกคนครับอืมแต่รักวันฉลองมากกว่าใครโอ้ยปงกูขอบคุณเพิ่นนะ รักค่ายมวยพีเคมานี่ ขอบคุณครับพี่ครับโอ้ยเจ้าดีหลายเนาะครับนะขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับที่รักวันฉลองมากกว่าค่ายมวยพีเคแต่แต่บางคนพอแต่ว่าผมแก่มีแต่คนไม่รักผมอืม อันพอหาว่าผม อันว่าผมเถ่ากับว่าว่าผมดีดอกอืม ย่ำผมตะกี้ผมตีได้ผมก็ดีอยู่ดิ <laughs> กำชัยไปไหนครับกันกำชัยเพิ่งไปแต่งงานนะครับนะกำชัยก็น่าจะซ้อมอยู่ขอนแก่นหรือเปล่าไม่รู้ครับอยู่พอหลักบุญนะครับ เอฟ ซี ไอรองครับจากสุโขทัยขอบคุณอะไรครับผมนึกว่าเธอจะลืมเราซะแล้วไม่ลืมหลายปีแล้วไม่ได้เจอกันเลยนะโอ้นะยังไม่ลืมยังคิดถึงเหมือนเดิมแหละนะครับพอดีเฟซโดนบล็อกมาแปดเดือนแล้วเล่นได้สองวันก็บล็อกเล่นได้สามวันก็บล็อก นี่ก็จะเฟซหลักก็จะเล่นได้วันที่ สิบเก้านี่แหละ เสี่ยแขก ไปเชียร์ไหมครับไปเชียร์มวยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่แน่อาจจะไปเนาะ
ไม่ไม่ไป
ไม่ไม่ไม่ไปหรือเปล่าแล้ววันนี้มีทีเด็ดป่ะครับมาแรกมีทีเด็ดไหมจ๊ะ
ก็ยังไงก็เป็นศิลาตัวเดียว
มวยนะครับเอาไปเพชรศิลานะครับแล้วผมชอบอีกคนหนึ่งนะครับผมชอบไอ ไอเพชรภูไทยนะครับชอบเพชรภูไทยนะครับนะคืนนี้นะครับมื้อแรกนะครับเริ่มมวยก่อนพอได้บอลแล้วก็ค่อยใส่บอลนะครับบอลเดี๋ยวผมให้ทีเด็ดรอบค่ำนะครับผมบักตับหวานไปใส่ครับบักตับหวานนอนครับตอนกลางวันนอนตอนกลางคืนก็ไม่นอนนะครับก็นั่งกัดฟันตัวเองนะครับเคี้ยวหมักฝรั่งงับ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 นี่นะครับ นะครับนะ สงกรานต์ นี้ พาเมืองไทยไปเล่นสีลมนะครับคงไม่ได้เล่นนะครับสงกรานต์ปีนี้คงไม่มีเหมือนเดิมนะครับนะ อ่า อย่างค่ายมวยพีเคจะยกค่ายใส่ทีเด็ด อย่าง กับค่ายมวยทีเด็ดจริงหรือเปล่าไม่ครับไม่ครับผมติดตามเธอตลอดค่ะนะขอบคุณครับโอ๊ตครับคิดถึงเหมือนเดิม นะครับผมพูดคุยกันได้นะครับถามไถ่กันได้นะครับก็ขอบคุณครับที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับผม <coughs> รักพี่หลองครับคนที่ขายปลาร้าปลาร้าหนึ่งฟรีหนึ่งกระปุกซื้อซะของซื้อของขายนะครับนะของซื้อของขายนะ นะครับซื้อซะเด้อครับเด้อห้าสิบบาทนะเมื่อแพงหรอก นะครับสวัสดีเจียนดาวด้วยนะครับผมไอโตไอโตทีเด็ดครับได้ครับเจียนดาวเจียนดาวให้ สวัสดีเจียนดาวดิ
ไคโตะไคโตะมันมาจากญี่ปุ่นนะ
มึง อ่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีมึงด้วย
ใคร
เจียนดาวสวัสดีครับ
เจนดาวอะ
สวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับนะครับปลาร้าสับสั่งได้นะครับจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมเพชรภูไทยชอบมากพี่ชอบมากเลยสารเสียแมนบ่แมน มึงมึงตลกกูแล้วไอ้เจดาวกูก็หลงลมลืมนะครับแล้วก็นี่เลยที่ปักหมุดไว้เลยนะครับนะนะครับผมนะ เอฟ ซี จากพม่าค่ะขอบคุณครับนะครับส่งผมไม่ของที่ไอรีเราผมสุดยอดคนนี้แล้วนะครับออโต้จุดอาวันนะครับนี่เลยการเงินสะดวกเงินคล่องมากนะครับนะ ออโต้จุดอาวันแล้วก็ปลาร้าสับเซเบอร์วันฉลองจัดส่งทั่วประเทศอ่ะว่าจาใดวันฉลองพูดจาบ่เพราะบ่มวนกราบขอโทษขออภัยนะครับนะคนไหนที่เข้ามาพูดคุยกันมาหยอกย้อคุยกันก็ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะครับนะ นะวาจาอันไหนที่วันฉลองพูดจาบ่เพราะกราบขอโทษขออภัยอยากให้ อยากให้ศิวกรเจอยอดเหล็กเพชรก็ต่อยกันได้นะเคยชกกันยัง
ไม่เคย
ยังไม่เคยน่าจะไวๆนี้แหละนะครับผมมีสม มีสมปลาน้อยบ่ครับบ่มีครับมีแต่ปลาร้าครับแล้วก็หมูแดดเดียวเนื้อเดียวปลาแห้งนะครับนะ อ่าลูกศิษย์ไปใส่มาครับนอนเพชรนินจากลับบ้านได้เมียแล้วนะครับเพชรนินจาก็ได้เมียแล้วแต่งงานแล้วนะครับ อันไหนที่ผมพูดจาบ่เพราะบ่มวนกราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมจองผมติดตามตลอดขอบคุณหลายๆครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมก็ขอบคุณเลยผู้นำนนครับผมนี่ครับออโต้จุดอาวันนะครับผมสวัสดีครับ เย้